สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม My Restaurant Tycoon สาม นะครับ ผมจะเริ่มจากหนึ่งครับ สร้างร้านใหม่เลยต่อไปก็ต้องเลือก ร้านที่คุณชอบก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอหาก่อน เออร้านไหนดี เออ อันนี้ไม่ดีกว่าเออเอาร้าน ร้าน คิดไม่ออกครับ เลือกไปเรื่อยๆก่อน เออ มันไม่มีร้านที่ ค่อยถูกใจเลย เออ เอา เออ ครับ เออเอาร้านนี้แหละเออ อาหารอะไรดี เอาอาหารเออ หลายประเทศครับเอา เออเอา เอาเอาไทยแลนด์ครับ กดไปเลยตั้งชื่อร้าน ตั้งชื่อร้าน ว่า เออเออตั้งอะไรดี เออตั้งว่า ตั้งมั่วๆไปเลยเออแกะมาละ ตั้งอะไรก็ได้ ก็กดไปแล้วครับ ก็เจอเชฟ เชฟลุยกิลุยกิใครนะ ผมก็ร้าน ก็เจอลูกค้าเออ ทำอาหารให้เขา ออเดอร์ คือเขาสั่งออเดอร์ครับผัดไทย จะทำผัดไทยให้เขาก่อน ผัดไทยอร่อยนะ ไทยเนื้อเกรดเอ เนื้อเนื้อเนื้อวากิวครับ นี่เป็น ร้านที่ดีที่สุดในเซิร์ฟแล้วมั้งเนี่ยมีเนื้อเกรดเอด้วยครับ ทำอาหารทำอาหาร ลูกค้าเข้ามาอีกแล้ว ต้องไปทำออเดอร์ให้เขาครับ วันนี้ก็ให้อาหารเขาไป ก็ได้ออเดอร์ทำผัดไทยเหมือนเดิม ทำผัดไทย เออผัดไทย มันไม่มีเมนูอื่นนะครับเขาเลยสั่งแต่ผัดไทยอ่ะ กินแต่ผัดไทย ร้านค้ามีเมนูเดียวเนี่ยเขายังจะกินอีก กินทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วครับ เอาอาหารไปเสิร์ฟเขา เดี๋ยวเขารอนาน เดี๋ยวเขาเขาเขาจะไม่กิน อ่าอาหารผัดไทย ส่งระยะไกลโยนถึงหน้าบ้าน เรือ เก็บจาน เก็บจานแล้วก็ได้เงินครับยี่สิบสองบาท ใช้เงินก็ เก็บไว้นั่นแหละค่อยมาซื้อโต๊ะเก้าอี้ครับ ทีนี้ก็รอเขากินเสร็จก่อน เราก็จะเก็บเงินเขา โอ้เหมือนมีลูกค้าเข้าอีกแล้วครับ นี่เป็นลูกค้า ก็เก็บจานเหมือนเดิมยี่สิบสองบาท มันก็ได้เท่าเดิมไหม เอาเก้าอี้มาวางให้เขา เก้าอี้เพิ่มเพิ่มเพิ่มปริมาณคนนั่ง มันจะนั่งจุได้เยอะขึ้นครับ ซึ่งจะมีคนมานั่งเยอะขึ้นมันก็จะได้เยอะได้เงินเยอะขึ้นนะครับ นี่เป็นข้อดีมากเลย ผมก็ต้องทำอาหารเรื่อยๆว่าผมต้องไปจ้างเชฟมาก่อนเชฟเชฟมัน ใช้สองร้อยห้าสิบบาทซึ่งผมไม่มีเงิน ต้องเก็บเงินก่อนนะครับ นี่ก็ได้ละ เสิร์ฟ เสิร์ฟระยะไกล ได้เงินร้อยบาทจากค่าทำ quest พอไปนั่งโต๊ะรอ ทำแบบนี้ทำไปครับ ก็ จะได้ เติมโต๊ะไปให้เขา นี้ไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆ ก็จะได้เงิน เดี๋ยวตัดไปเลยนะครับ ใครไม่รู้นะครับมันมาเข้าร้านผมเนี่ย เข้ามาแย่งโต๊ะนั่งของลูกค้าผมเนี่ยลูกค้าไม่มาเลย โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้ โอ้ my god ตอนนี้เขาสร้างโรงให้ผมเนี่ย ทำอาหารต่อไปทำอาหาร แล้วก็มีคนมาครับโอ้ ตัดไปเลยนะครับ เจอมาแล้วครับ อุ้ยของเดิมเลยเลือกอันไหนดี อืมเอาตรงนี้ก่อนเลย เฮ้ย อะไรวะ Fish cake Fish cake คืออะไรวะ ผมไม่รู้อ่ะ ทำผัดไทยไปเรื่อยๆ ผมได้เมนูใหม่เพิ่มอีกเมนูแล้ว ตอนนี้ต้องทำอาหารให้ลูกค้าก่อน เออ ทำเสร็จก็ชุบๆแล้วก็ไปเผา ไม่ใช่ดิไปทอด เออ ไปเผาผ้าอะไรเนี่ยเออ ทอดใกล้เสร็จละอีกตรงนึง เออทอดไปเออ ไปทอดเสร็จแล้วเออ ทอดเพิ่งทอดสองรอบครับ โอเคเสร็จแล้วเอาไปเสิร์ฟลูกค้า เสิร์ฟเหมือนเดิมเลยครับ กดตัดไปเลยนะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ อี พี หนึ่งเจอกัน อี พี หน้า
สวัสดี